The bitch นี่ไม่ใช่ Minecraft ไอ้น้องดอนหลอกอะไรอีก
สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โตเกียวกำลังกินราเมงอยู่ฮะ ผมคิดว่าผมก็จะไม่ได้เจอพวกคุณอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเพราะว่าผมติดภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นเมืองที่สะอาดนะครับ มอไซค์นะครับ นี่มอไซค์ญี่ปุ่น มีแท็กซี่นะครับ มีและนี่ก็เพื่อนผม เป็นคนญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นนี่
はい
เออ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดคุโรซาวะอากิระคาราซาบะนะครับกำลังจะเดินทางไปไซตามะนะครับ นี่ก็เป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่นของผมนะครับ
สวัสดีครับ
มึงพูดภาษาญี่ปุ่น
อ่า sorry พูดไทยได้นิดหน่อยครับ
ตอนนี้คนญี่ปุ่นคนนี้กำลังจะตั้งสติ
โอ้
ในการขับรถ
ผู้หญิงไทยสวย พูดไทยได้นิดหน่อยครับ
เพื่อนผมชื่อ
ยุโตซังครับ
ยูโตะซัน ตอนนี้นะฮะประเทศญี่ปุ่นก็รถโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะตอนนี้ผมมาประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมมาทำงาน ต้องบอกก่อนว่าที่หายไปอาทิตย์หนึ่งก็ทำงาน แต่ก็จะพยายามอัปเดตชีวิตที่ญี่ปุ่นให้ทุกคนได้รู้ว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้าง ก็คุณยูโตะ
ครับ อ๋อสวัสดีครับ
มึงพูดภาษา ญี่ปุ่น
สวัสดีครับผู้หญิงไทยน่ารักครับ
มาประเทศไทยนี่
ชอบ ชอบผัดไทยชอบต้มยำครับ
ผัด แล้วมาเมืองไทยเนี่ยสามคำแรกที่พูดนี่ต้องพูดอะไร
อ๋อต้มยำกุ้งครับ ชอบผู้หญิงไทยน่ารักครับ
ต้มยำกุ้ง
ชอบต้มยำกุ้งอร่อยครับอร่อยต้มยำกุ้งอร่อยครับ
กูว่ากูปล่อยเขาขับรถดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วที่จังหวัดคาราซาวะเนี่ยรถมันเยอะนะ ก็ดีครับ มีเด็กแว้นญี่ปุ่นนะฮะ
ไอ้เหี้ยจุดกลับรถตรงไหนวะไอ้สัตว์
ข้างหน้าข้างหน้าเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคเหี้ยเย็ดแม่
เฮ้ยอย่าพูดไทยเลย
อ๋อ คนไทยน่ารักครับ
ต้องเพื่อพูดญี่ปุ่น
คนไทยน่ารัก
คนไทยน่ารัก
ผู้หญิงไทยน่ารักต้มยำกุ้งอร่อยครับ
เดี๋ยว มึงมองทางก่อนเดี๋ยวขวามือ
อ๋อ
กับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยป่าทำควยเลยสัตว์เย็ดแม่ไอ้สัตว์เอ้ย